สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักและเคารพเป็นอย่างสูงนะขอรับ ช่วงเช้าๆก็มาพบกับพ่อพราหมณ์ในช่วงแกะกล่องวัตถุมงคลนะครับวัตถุมงคลที่จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาชมในวันนี้เป็นวัตถุมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูดอกเตอร์วิลาศกาญจนธรรมนะฮะแห่งวัดท่าขนุน นะครับผมซึ่งเนื่องก็เนื่องจากว่าพ่อพราหมณ์พร้อมครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์นะฮะได้ร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมจิตร่วมใจกันเพื่อที่จะหาจตุปัจจัยนะฮะไปสมทบทุนปิดทองพระอุโบสถวัดท่าซุงนะฮะซึ่งจะนำไปถวายแก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสและพ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์วัดท่าซุงเนี่ยในช่วงงานกฐินประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมพ่อพราหมณ์เองก็เลย ที่จะนิมนต์อัญเชิญอาราธนาพระเครื่องนั่นแหละนะฮะมาเพื่อให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆพุทธศาสนิกชนผู้มีความเคารพและก็ศรัทธาในเรื่องของพุทธานุภาพของพระเครื่องนะฮะก็เนื่องจากว่ายุคนี้สมัยนี้นะฮะเป็นทั้งยุคของโรคระบาดนะฮะเป็นทั้งยุคของภัยพิบัตินะฮะสงครามโลกก็ กำลังปะทุกันอยู่นะฮะ ดังนั้นก็หลายๆท่านหลายๆคนในโลกก็หวั่นวิตกกันว่าสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยจะเกิดขึ้นหรือไม่จะเป็นชนวนของสงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่นะฮะพระเครื่องที่พ่อพราหมณ์นำมาทุกองค์นะฮะ กันสารกัมมันตภาพรังสีได้ครับกันโรคระบาดได้ครับผม นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่หัวจิตหัวใจและความศรัทธาของผู้ที่ครอบครองด้วยนะครับผมว่าเครื่องวันนี้เป็นพระเครื่องส่วนองค์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดอกเตอร์วิรัตกาญจนธรรมนะครับซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กเนี่ยท่านได้รับนิมนต์อาราธนาไปพุทธาภิเษกพระเครื่องใน วัดต่างๆในที่ต่างๆนะฮะแล้ววัดต่างๆในที่ต่างๆเหล่านั้นก็อาจจะถวายพระเครื่องเพื่อที่จะถวายเป็นการส่วนองค์แก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กเพื่อที่ไปทำบุญสร้างบุญในพระพุทธศาสนาสืบต่อไปนั่นคือให้ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายได้เช่าบูชานั่นเองนะครับผมพระเครื่องในวันนี้จะมีองค์ไหนบ้างนะครับผมเดี๋ยวพ่อพราหมณ์จะพาแกะดู นะครับ ก็มีหลากหลายรายการนะฮะแต่ว่าพระเครื่องทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงนี้นะเป็นพระเครื่องของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็ก โดยตรงนะฮะ <laughs> เป็นเป็นพระเครื่องของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กโดยตรงเลยหมายถึงว่าเป็นพระเครื่องส่วนองค์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กท่านครับนะฮะแล้วก็ บางรุ่นก็เข้ามาหลายพิธีนะครับบางรุ่นก็เข้ามาพิธีเดียวนะฮะแต่ว่าในพิธีทุกๆพิธีนั้นจะมีองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านมาพุทธาภิเษกให้เป็นองค์ประธานทุกๆครั้งนะฮะดังนั้นพระเครื่องของพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กนี้นั้นเป็นที่ต้องการแล้วก็เป็นที่ปรารถนาของพุทธศาสนิกชนนะที่จะได้ครอบครองไว้สักครั้งหนึ่งนะฮะในชีวิตนะครับผมซึ่งมีหลากหลายรุ่นนะฮะแต่รุ่นที่จะนำพามาให้ดูในวันนี้ก็มีรุ่นอะไรบ้างเดี๋ยวพ่อพราหมณ์จะพาแกะดูก่อนนะครับผม <laughs> นะฮะตื่นเต้นนะฮะตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้โหวันนี้ได้ถุงแบบนี้มาเลยนะครับนี่นะฮะนี่นะฮะได้ถุงแบบนี้มาเลยนะครับผม เป็นพระเครื่องส่วนองค์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กนะฮะพระครูดรวิรการจนธรรม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับผมพระเครื่องรุ่นนี้ เป็นพระเครื่องอ่า เป็นพระปัจเจกะพระพุทธเจ้านะฮะ วัดพระพุทธบาทถ้ำป่าไผ่ของตุพ่อมหาสิงห์นะฮะซึ่งตุพ่อมหาสิงห์นี่เป็นลูกของพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานแห่งวัดท่าสุง ซึ่งตุพ่อมหาสิงห์เนี่ย มีความเคารพนะฮะกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดรวิลาการจนธรรม ก็คงจะมีคำสั่งพิเศษนะฮะจากเบื้องบนนะฮะอันมีสมเด็จพ่อพระปัจเจกพุทธเจ้านะฮะ ท่านก็เลยสร้างรุ่นนี้ขึ้นมานะฮะนั่นก็คือ เห็นไหมฮะพระปัจเจกพุทธเจ้านะครับผมนะฮะ ปลุกเสก โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดรวิลาการจนธรรมและตุพ่อมหาสิงห์และก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์สายวัดท่าซุงฮะ นะครับหลายๆองค์นะครับผมนี่นะฮะ วัตถุมงคลนี้รับมาจากมือหลวงพ่อเล็กครับเพราะว่าเป็น วัตถุส่วนองค์ของหลวงพ่อเล็กนะฮะ พระปัจเจกพุทธเจ้าครับผมถ้าท่านใดยังไม่มีคือพ่อพราหมณ์รักพ่อพระปัจเจกพุทธเจ้ามากนะฮะแล้วก็ยังไม่เคยมีพระเครื่องของท่านเอาไว้ในครอบครองเลย ตั้งใจจะไปเช่าบูชาของพ่อพ่อพระปัจเจกพุทธเจ้าที่วัดถ้ำเขาวงก็ไม่ได้ไปสักทีนะฮะเพราะเนื่องจากอยู่ไกลก็เลย ได้โอกาสพอดีนะครับก็เลยได้นิมนต์มาซึ่งก็มีไม่กี่องค์เหมือนกันครับผมเพราะว่า หมายถึงว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กท่านมีไม่กี่องค์ฮะมีไม่กี่องค์ก็ใกล้จะหมดแล้ว เห <laughs> ลือไม่กี่องค์ครับไม่กี่องค์ <laughs> หลักสิบ <laughs> หลักสิบองค์ฮะอันนี้พ่อพราหมณ์ก็นิมนต์มาได้ นิมนต์มาได้สิบองค์ฮะ นิมนต์มาได้สิบองค์แต่จะเก็บเอาไว้เองสององค์ฮะเอาไว้ตัวเองหนึ่งองค์ให้พระนางแก้วหนึ่งองค์นะครับผมถ้าใครสนใจก็เหลืออีกแปดองค์ก็อะไรมาสอบถามได้ผมราคาไม่แรงฮะราคาหลักร้อยครับราคาหลักร้อยนะครับ หลวงพ่อเล็กปลุกเสกเองฮะร่วมกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายวัดท่าซุงครับอันมีตัวพ่อมหาสิงห์ด้วยนะครับผม รุ่นต่อมานะฮะเดี๋ยวพามาดูนิดนึงว่ารุ่นต่อมานี่คือพระเครื่องรุ่นไหนนะฮะ ทำพระเครื่องทั้งหมดเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดรวิรการชนะธรรมเป็นผู้พุทธาภิเษกเองทั้งหมดนะครับ นะฮะแล้วก็เป็นพระเครื่องส่วนองค์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กท่านนะฮะก็เหมือนที่บอกนะครับว่าบางทีพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านไปพุทธาภิเษกที่วัดนู้นที่วัดนี้นะฮะที่วัดนู้นที่วัดนี้ต่างๆท่านก็ได้ถวายมานะฮะอย่างพระเครื่องรุ่นนี้ นะฮะเป็นพระเครื่อง นะฮะหลวงปู่หลิวนะฮะ ปันทโกนะฮะ รุ่นพลิกชีวิตชนะจน รุ่นพลิกชีวิตชนะจนรุ่นนี้นี่วัดศรีแยกเจริญพรท่านสร้าง แต่วัดศรีแยกเจริญพรท่านนิมนต์อาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดรวิรการจนธรรมไปพุทธาภิเษกนะฮะเดี่ยวซึ่งเป็นพิธีพลิกชีวิตฮะ พิธีพลิกชีวิตเนี่ย พิธีพลิกชีวิตเนี่ยรู้สึกว่าจะเกิดขึ้น ในช่วงพุทธาภิเษกในช่วงปี ส ห้า หกสามนะฮะสองห้าหกสามนะครับผม ถ้าพ่อพราหมณ์จำไม่ผิดนะเป็นพิธีพลิกชีวิตเป็นพิธี พลิกชีวิตเปิดโลกของที่องค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งยี่สิบแปดพระองค์มาพุทธาภิเษกให้จำได้ใช่ไหมครับ นี่นะฮะ วันวันวันที่องค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นกรรมฐานพิเศษสามวันนะฮะในปีหกสามก็คือวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดกรกฎาคมปีหกสามวันนั้นเป็นพิธีเปิดโลกพลิกชีวิตนะฮะซึ่งเหรียญรุ่นนี้ชื่อว่าเหรียญพลิกชีวิตชนะจนนะฮะแต่ก็อาราธนานะรูปเคารพของหลวงปู่หลิวนะฮะด้านหน้านะฮะนี่เป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะครับผมนะฮะหน้าหน้ากากนี้ก็ จะเป็นนาคนะฮะหน้านาคนะครับผม ด้านหลังก็นี่นะฮะจะเป็นพญาเต่านะฮะแล้วก็จะเป็นแบบ รูปลักษณ์ของพลิกชีวิตชนะจนอยู่นะฮะนี่นะฮะมหายันต่างๆนะครับผม นะอันนี้เป็นวัตถุมงคลส่วนองค์ฮะของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดรวิรการจนธรรมนะรับมือจากรับมาจากมือหลวงพ่อเล็กครับผม หมายถึงมาจากวัดท่าขนุนนั่นแหละ <laughs> มาจากวัดท่าขนุนนั่นแหละนะครับผม ก็ราคาไม่แรงครับแต่มีไม่กี่เหรียญเช่นเดียวกันฮะเรื่องของเรื่องคือมีไม่กี่เหรียญแล้วแล้วพ่อพราหมณ์เองก็เลยอาราธนามาอย่างละเล็กอย่างละน้อยครับเพราะว่าตามทุนนะฮะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสนใจ อยากจะมีไว้ในครอบครองนะฮะ พลิกชีวิตชนะจนนะครับผมมีไม่กี่เหรียญนะฮะพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กท่านก็มีไม่กี่เหรียญนะครับผม <laughs> หลักสิบเหรียญฮะใกล้หมดแล้วนะครับผม ก็ add ไลน์มาสอบถามได้ครับเมธแปดแปดสี่เจ็ดนะฮะ M E A D แปดแปดสี่เจ็ดนะฮะ ราคาไม่แรงครับราคาหลักร้อยบาทครับผมราคาหลักร้อยบาทนะฮะส่วนจะกี่ร้อยก็ add ไลน์มาสอบถามได้ครับแต่ว่าบอกเลยว่าไม่แรงนะฮะ พระเครื่องรุ่นต่อไปนะครับก็เป็นพระเครื่องส่วนองค์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กเช่นเดียวกันนะฮะเพราะว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อนี่ท่านมีงานที่จะต้องรับผิดชอบนะฮะเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาแล้วก็ทำนุบำรุง ดูแลพระภิกษุสงฆ์นะฮะในในที่วัดท่าขนุนก็ดีหรืองานในเขตพระพุทธศาสนาเขตความรับผิดชอบของพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ดีมากนะฮะ <laughs> มากดังนั้น สิ่งที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กจะหาจตุปัจจัยมาเพื่อที่จะทำงานให้ลุล่วงเรียบร้อยก็คือศรัทธาญาติโยม ศรัทธาญาติโยมนั่นก็คือวัตถุมงคลนั่นเองครับผมพูดตรงๆ <laughs> ดังนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็เลยนำวัตถุมงคลที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพุทธาภิเษกมาในปีต่างๆนะฮะซึ่งในแต่ละเนื้อในแต่ละองค์ในแต่ละรุ่นก็จะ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 มีไม่ไม่เหมือนกันบางรุ่นบางองค์ก็เข้าหลายพิธีฮะแต่ถ้าบางรุ่นบางองค์เข้าหลายพิธีก็ อาจจะมีราคานิดนึงนะฮะ แต่ก็สำหรับพ่อพราหมณ์พ่อพราหมณ์คิดว่าไม่แพงถ้าเทียบกับอำนาจของพุทธคุณถ้าเทียบกับอำนาจของคุณพระพุทโธอปมาโนแล้วราคาไม่ได้แพงนะฮะไม่ได้ไม่ได้แพงนะฮะ นะฮะแล้วก็รุ่นนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของพ่อพราหมณ์อีกหนึ่งรุ่นก็คือภาคภูมิใจมากครับเพราะว่า เป็นเหรียญสมเด็จพ่อองค์ปฐมฮะ รุ่นยิ้มรับทรัพย์ครับผม พุทธาภิเษกมา <laughs> พุทธาภิเษกมาเมื่อ วันที่ฮะสิบ อ่า สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เดือนตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบ สี่นะครับผมกรรมฐานพิเศษนะฮะสามวันนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นเหรียญในตำนานที่จะเป็นตำนานสืบต่อไป คำว่าเป็นตำนานหมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่า ปกติเนี่ยพระเครื่องทุกๆรุ่นเนี่ยจะมีองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์จะมีพ่อพระปัจเจกพุทธเจ้านะฮะแล้วก็จะมีพระอรหันต์นะมาพุทธาภิเษกให้จะมีมหาพรหมเช่นท่านปู่ท้าวสหัมบดีพรหมนะท่านปู่ท้าวมหาชมพูหรือท่านปู่พระอินทร์หรือท่านพ่อครูปู่ครูท้าวมหาราชเป็นที่สุดอย่างเงี้ยนะฮะมาพุทธาภิเษกให้แต่พระเครื่องรุ่นนี้ มีเฉพาะสมเด็จพ่อองค์ปฐม บรมครูบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามาพุทธาภิเษกให้เท่านั้นนะฮะนี่นะฮะสมเด็จพ่อองค์ปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์ครับผม เนื้อนี้เป็นเนื้อพิเศษฮะเนื้อตะกั่วฮะเนื้อตะกั่วเนี่ยเป็นเนื้อพิเศษในด้านป้องกันพยานอันตรายป้องกันอาถรรพ์ต่างๆนะฮะเป็นวัตถุมงคลส่วนองค์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดรวิลาการจนธรรมนะฮะจะมีพิมพ์ใหญ่ครับผมกับพิมพ์เล็กนะฮะพ่อพราหมณ์รักวัตถุมงคลรุ่นนี้มากนะครับก็เนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าเราหาทุนในการปิดทองพระอุโบสถวัดท่าซุงกันอยู่นะฮะแล้วก็พ่อพราหมณ์ก็เป็นธุระในการ จัดหาจัดหาก็คือบูชานั่นแหละเช่าบูชานะพระเครื่องของพ่อหลวงพ่อวัดท่าซุงกับพ่อหลวงพ่อวัดท่าขนุนมาให้กับ เอฟ ซี ได้เช่าบูชากันนะครับมีทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก เป็นเนื้อตะกั่วนะฮะราคาไม่แรงครับราคา แค่หลักร้อยบาทนะฮะสุดจะสุดจะกี่ร้อยนั้นก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะครับเมธแปดแปดสี่เจ็ดนะฮะ เอ็ม อี เอ ดี แปดแปดสี่เจ็ดนะครับตัวภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็กนะครับ คือตอนแรกพ่อพราหมณ์นิมนต์เฉพาะ พิมพ์ใหญ่มานะฮะแต่ว่าเพื่อนๆ <laughs> เอฟ ซี ที่เป็นสาวๆเป็นแม่ๆทั้งหลายก็ อยากได้พิมพ์เล็กนะฮะให้ถามหาพิมพ์เล็กพ่อพราหมณ์ก็เลยนิมนต์พิมพ์เล็กมาด้วยนะครับสมเด็จพ่อปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์นะฮะเป็นพระเครื่องส่วนองค์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดรวิรการจนธรรมครับผม นะฮะอีกหนึ่งเนื้อนะฮะก็เป็นสมเด็จพ่อองค์ปฐมรุ่น ยิ้มรับทรัพย์เหมือนกันฮะแต่เป็นเนื้อปีกเครื่องบินครับผม เนื้อปีกเครื่องบินจะมีความเบากว่าเนื้อตะกั่วฮะ เนื้อตะกั่วนี่กว่าจะสร้างเป็นเนื้อตะกั่วได้นี่มีส่วนผสมของเงินทองนาคนะฮะ สามสามอย่างนี้นะฮะกว่าจะออกมาเป็นเนื้อตะกั่วได้นะฮะซึ่งเป็นเนื้อพิเศษนะฮะราคาจะสูงกว่าเนื้อปีกเครื่องบินนิดนึง <laughs> นิดนึงนะฮะราคาสูงกว่านิดนึงฮะก็คือสูงกว่าไม่กี่บาทครับผม อ่า จะเอาให้ดูนะครับ ก็ พระที่พ่อพราหมณ์พระเครื่องของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กที่พ่อพราหมณ์นำมาให้ดูวันนี้ ไม่มีในกล่องนี้นะฮะไม่มีองค์ไหนราคาถึงพันนะราคาหลักร้อยทั้งนั้นนะครับผม ราคาหลักร้อยแต่ว่าพุทธคุณโกดล้านครับพุทธคุณโกดล้านนะฮะดังนั้นพี่ๆน้องๆเพื่อนๆท่านใดที่ปรารถนาอยากจะมีไว้ในครอบครองก็เหมือนเดิมครับแอดไลน์มาสอบถามได้นะฮะเมธแปดแปดสี่เจ็ดนะฮะ นะนี่นะครับเนื้อปีกเครื่องบินเนื้อปีกเครื่องบินนี้เป็นเนื้อพิเศษนะฮะเครื่องบินก็ เครื่องบินก็รู้อยู่แล้วนะฮะเดินทางว่องไวฉับไวคล่องตัวเบาสบายคล่องนะฮะอะไรอย่างเงี้ยเนื้อปีกเครื่องบินก็เลยเป็น เนื้อองค์พระที่มีน้ำหนักเบามากนะฮะ ดังนั้นเอาไปคล้องคอแขวนคอไม่ต้องกลัวว่าหนักเลยนะฮะเด็กอย่างพิมพ์เล็กเนี่ยเด็กๆนะฮะอายุ สี่ห้า ขวบก็แขวนได้ครับผม นะฮะ ยุคนี้เป็นยุคโรคระบาดนะครับยุคนี้เป็นยุคสงครามก็กำลังเกิดนะฮะ แล้วก็ ภัยพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงมีเยอะมาก ดังนั้น วัตถุมงคล ทั้งของหลวงพ่อวัดท่าสุงหลวงพ่อวัดท่าขนุนเฉพาะรุ่นนี้ทำมาเพื่อการนี้นะครับ ให้ลูกหลานที่มีบุญวาสนาเนื่องกันมาได้มีไว้ในครอบครองนะฮะดังนั้นควรที่จะมีไว้ในครอบครองสักหนึ่งองค์เป็นอย่างน้อยหรือลูกหลานเหลนโหลนในบ้านในครอบครัวก็ให้แขวนขึ้นคอกลองค์กลองค์เพื่อสวัสดิภาพของท่านเพื่อความปลอดภัยของท่านเด่นในเรื่องของทั้งป้องกันภัย ทั้งมหาลาภนะฮะทั้งปกป้องคุ้มครองจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะฮะจะเป็นคุณไสยคุณผีคุณคนเดรัจฉานวิชาอาถรรพ์คุณสาปคุณแช่งคุณดาวลมเพลมพัดสิ่งไม่ดีไม่งามทั้งหลายนะอานุภาพสมเด็จองค์ปฐมยิ่งใหญ่ที่สุดโดยไม่มีประมาณในจักรวาลโลกธาตุอนันตจักรวาลนี้อยู่แล้วนะครับสมเด็จพระองค์ปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์ครับสนใจแอดไลน์สอบถามมานะครับตัวภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก M E A D แปดแปดสี่เจ็ด นะครับผมสวัสดีครับ